ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่สามร้อยเก้า มองดูจุดที่จอมฟ้าสองคนนั้นหายรับไป คู่หนึ่งจึงถอสายตากลับมาช้าๆ เหยาเฉินชำเลืองผู้แก่งกล้าที่อยู่ไกลออกไปเหล่านั้นผ่านๆ จากนั้นหมุนตัวป้าถึงข้างกายเซียวเหยียน มองดูสภาพเละเทะในอาณาจักรดาว ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้กล่าวว่าวันนี้เขาขัดขวางปฏิบัติการกวาดล้างของตำหนักเจตพูดไว้ได้ แต่ศิษย์หอดาวตกบาดเจ็บล้มตายไม่ใช่น้อย ถ้าไม่เพราะข้าเพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับกึ่งเทพยุทธ ฐานพลังยังไม่เสถียร จะต้องให้ตาแก่สองคนนั้นฝังร่างไว้ที่นี่แน่นอน เหยาเฉินเองก็รู้สึกเสียดายอยู่บ้าง อาจารย์อย่าตำหนิตัวเองเลย วันนี้หากไม่ได้ท่านเกรงว่าหอดาวตกจะประสบกับหายนะภัยแล้ว เซียวเหยียนพูด เฮ้ย นี่เป็นความชอบของเจ้าเช่นกัน หาไม่อย่าว่าแต่ระดับกึ่งเทพยุทธเลย ต่อให้ฟื้นฟูพลังฝีมือเท่าอดีตก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เหยาเฉินยิ้มพร้อมกับปลาปลื้มในความสามารถของเซียวเหยียน ตาเฒ่ายินดีด้วย ขณะที่เหยาเฉินกำลังสนทนากับเซียวเหยียนนั้น พวกเซียนพยุทธเฟิงเองก็มาสมทบพร้อมกับประสานมือต่อเหยาเฉิน เหยาเฉินพูดว่า จัดการเรื่องเก็บกวาดก่อนเถิด คิดว่าต่อไปตำหนักเจตพูดน่าจะไม่มาลาวีอีกแล้ว เซียนพยุทธเฟิงได้ยินแบบนี้ก็รีบผงกศีรษะ มีระดับกึ่งเทพยุทธคอยนั่งประจำการ ผู้แก่งกล้าทั่วไปของตำหนักเจตพูดไม่มีใครกล้าออกโรงแล้ว และตำหนักเจตพูดเองก็ไม่สามารถใช้ผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพออกมาได้พร่ำเพรื่อ วันนี้มีสายสอดแนมของหลายฝ่ายลุดมาไม่น้อย บางทีไม่นานจากนี้ ข่าวที่เจ้าบรรลุระดับกึ่งเทพยุทธจะสะพัดไปทั่วทวีปมัชฉิม นี่กลับเป็นโอกาสที่ไม่เลว มีเจ้านั่งประจำการ บวกกับบารมีนักปรุงโอสถอันดับหนึ่งแห่งมหาพิภพ พวกตาเฒ่าทั้งหลายที่เคยคบค้าสมาคมกัน คงไม่บอกปัดคำเชิญพวกเราแล้ว เซียนพยุทธเฟิงพูดขึ้น เหยาเฉินได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า ขุมกำลังของหอดาวตกนั้น นับว่ามีน้อยมาก แม้ในสี่หอนี้ หอดาวตกจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานก็จริง และถึงแม้ว่าตัวของเหยาเฉินจะเลื่อนขึ้นสู่ระดับกึ่งเทพยุทธแล้วก็ตาม แต่ผู้แก่งกล้าในหอดาวตกนั้นยังนับว่าน้อยอยู่มาก และการจะขยายอำนาจออกไปเป็นวงกว้างนั้น จำเป็นจะต้องมีขุมกำลังแข็งแกร่งมากกว่านี้ แต่โชคยังดี ตอนนี้เหยาเฉินไม่เพียงเป็นผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธ ยังมีฐานะเป็นนักปรุงโอสถอันดับหนึ่งแห่งมหาพิภพ นี่ก็คือป้ายเชิญชวน ศรีทองอาราม ขอเพียงแพร่ข่าวออกไป ย่อมจะมีผู้แก่งกล้ามากมายมาหาเอง ถึงตอนนั้นหอดาวตกก็จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่างแท้จริง ตำหนักเจตพูดถอนทัพ วันเวลาถัดจากนั้น หอดาวตกผ่านศึกเดือดครั้งใหญ่ คืนสู่ความสงบเรียบร้อย ส่วนทวีปมัชฉิมกับสถานสะเทือนขึ้นมา เพราะข่าวหอดาวตกปรากฏผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธขึ้นมาคนหนึ่ง ใครๆก็ทราบผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งใด ผู้แก่งกล้าระดับนี้ต่อให้เป็นหอคอยโอสถก็ยังไม่เคยมี ลำพังแค่จุดขายจุดเดียวก็สามารถทำให้หอดาวตกนั้นกลับมายิ่งใหญ่มากกว่าเดิม เมื่อผู้คนทราบว่าผู้แก่งกล้าท่านนั้นยังเป็นนักปรุงโอสถอันดับหนึ่งที่มีชื่อเสียงไปทั้งทวีปมัชฉิม ความเฟื่องฟูจะแผ่ขยายอย่างรวดเร็วเพียงใช้เวลาไม่นาน และด้วยเหตุนี้นั่นเองหอดาวตกที่เคยสงบสุข ก็สงบสุขได้แค่สองสามวัน หลังจากนั้นก็อึกระทึกคึกโครมเหล่าบรรดาผู้นำจากกลุ่มอิทธิพลมากมายต่างมาเยี่ยมหอดาวตกกันแบบไม่ขาดสายเหล่าบรรดาผู้แข่งกล้ารุ่นลายคามบางคนที่เก็บตัวอยู่ยังต้องออกจากการเก็บตัวเพื่อมาคารวะต่อเหยาเฉินตอนนี้หอดาวตกนับว่าไม่เงียบเหงาเหมือนเมื่อก่อนแล้วในขณะที่หอดาวตกนั้นมีแต่คนกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับการต้อนรับผู้คนเซียวเหยียนกลับไม่ได้เข้าร่วมในงานนี้เพราะเขาไม่ชอบไปต้อนรับเหล่าบรรดาแขกเหรื่อเหล่านั้นเขาจึงเลือกเก็บตัวเพื่อเพิ่มพลังฝีมือให้กับตัวเองดีกว่า ต้องบอกว่าถึงแม้พลังเซียวเหยียนจะอยู่ในระดับที่เรียกว่าอัจฉริยะแล้วก็ว่าได้และในรุ่นเดียวกันเองก็คงจะหาคนแบบเขาได้น้อยมากแต่เซียวเหยียนยังไม่พอใจกับพลังฝีมือที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้หลังจากที่เซียวเหยียนได้ต่อสู้กับตำหนักเจตพูดหลายต่อหลายครั้งเขาเองก็รู้แล้วว่าตำหนักเจตพูดน่ากลัวขนาดไหนด้วยพลังฝีมือระดับเซียนพื้นสองดาวในปัจจุบันนี้เซียวเหยียนมองว่ายังไม่เพียงพอจะสู้กับตำหนักเจตพูดได้ถึงแม้ว่าเหยาเฉินพยายามจะแผ่ขยายอิทธิพลของหอดาวตกให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อเป็นกองกำลังหนุนให้กับเซียวเหยียนแต่เซียวเหยียนเองก็จำเป็นต้องพึ่งพาตนเอง ด้วยเหตุนี้เรื่องการฝึกปืนจึงถือว่าจำเป็นมากสำหรับเขา ชั้นบนสุดของหอศิลานั้นเซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิหลังจากนั้นเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาหลังจากรู้สึกว่าปราณยุทธในกายนั้นกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งแล้วตื่นแล้วงั้นหรือเซียวเหยียนเองก็เพิ่งลืมตาขึ้นมาได้ไม่นานกลับได้ยินเสียงแก่ชราที่มีแต่ความอ่อนโยนพอหันไปมองก็พบว่าเหยาเฉินนั้นกำลังยืนมือไพล่หลังมองมาที่เขาอาจารย์ท่านมาได้อย่างไรกันเซียวเหยียนพอเห็นแบบนี้ก็รีบลุกขึ้น เรื่องต้อนรับแขกเหรื่อ ตาเฒ่าเฟิงถนัดกว่าใคร ข้ากับเจ้าไม่นิยมเรื่องจำพวกนี้ แต่หลังขาดทุนมาแล้วหนหนึ่ง คราวนี้ต่อให้ไม่ชอบปานใด ก็ต้องจัดตั้งกลุ่มอิทธิพลที่แข็งแกร่งขึ้นมาให้จงได้ หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ พร้อมกับรูปไปที่แหวนสีดำและดีดนิ้วทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็พูดว่า อาจารย์ ในเมื่อตอนนี้ท่านเกิดใหม่แล้ว แหวนวงนี้ก็ควรคืนเจ้าของได้แล้ว พอเห็นแหวนสีดำวงนั้น เหยาเฉินเองก็จับเล็กน้อย หลังจากนั้นก็พูดว่า วิชาความรู้ทั้งหมดที่อาจารย์ศึกษามาทั้งชีวิต ปีนั้นล้วนเก็บไว้ในแหวนบรรจุวงนี้ เจ้าเองก็คงเรียนรู้ได้แปดเก้าส่วนแล้ว กล่าวในด้านใดด้านหนึ่ง ถือว่าเจ้าสำเร็จวิชาแล้ว สิ่งเหล่านี้เจ้าเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ เหยาเฉินสวมแหวนสีดำไปที่นิ้ว แต่มีสิ่งหนึ่งกลับมีประโยชน์ต่อเจ้ามาก หลังจากพูดจบเหยาเฉินก็แตะที่แหวนสีดำ เปลวเพลิงสีขาวขุ่นปรากฏขึ้นมา นั่นก็คือเพลิงเย็นวิญญาณกระดูก อาจารย์ พอเห็นแบบนี้เซียวเหยียนก็รู้ทันทีว่าเหยาเฉินคิดจะทำอะไร เจ้าฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้ ฉะนั้นไฟวิเศษสำคัญกับเจ้ามาก เวลานี้ข้าเลื่อนขึ้นระดับกึ่งเทพยุทธ เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกไม่มีประโยชน์กับข้าแล้ว เหยาเฉินบอกกับเซียวเหยียน อาจารย์อย่ามาหลอกข้าเลย ข้าไม่ใช่เด็กน้อยไม่ประสาเช่นอดีต เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกนี้ข้าไม่อาจรับไว้ได้จริงๆ เซียวเหยียนรู้ว่าไฟวิเศษนั้นเป็นศาสตราที่ร้ายกาจสำหรับนักปรุงโอสถ ต่อให้เหยาเฉินจะขึ้นสู่ระดับกึ่งเทพยุทธแล้ว แต่ถ้ามีไฟวิเศษอยู่ในมือ ก็เหมือนกับเป็นพยัคฆ์ติดปีก มีความสามารถที่ร้ายกาจบวกกับอาวุธที่ร้ายกาจ นั่นต่างหากที่เรียกว่าผู้แก่งกล้าแท้จริง พอได้ฟังแบบนั้นเหยาเฉินเองก็ส่ายหน้า ถึงแม้ว่าเซียวเหยียนตอนนี้ไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อปีนั้นแล้ว แต่เหยาเฉินเองก็ยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่ตนเองนั้นตัดสินใจไปแล้ว สุดท้ายเหยาเฉินก็แตะไปที่เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกก็สั่นพักหนึ่ง พร้อมกับใบหน้าที่ซีดขาวของเหยาเฉิน เจ้าหนุ่ม รอยวิญญาณในเพลิงเย็นวิญญาณกระดูก ถูกข้าลบล้างแล้ว แต่ข้าหล่อหลอมมันมานาน ต่อให้ลบรอยวิญญาณทิ้ง ทว่ายังคงเกิดแรงต้านต่อเจ้าไม่น้อย ฉะนั้นเจ้ายังไม่อาจใช้เคล็ดวิชาเผาไหม้ไปหล่อหลอมกลืนกินมันชั่วคราว หาไม่จะถูกมันแว้งกัดเอาได้ เหยาเฉินจับเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเบาๆ หลังจากนั้นก็ให้มันไปปรากฏต่อหน้าเซียวเหยียน เจ้าประทับรอยวิญญาณลงไปก่อน แล้วเลี้ยงดูมันไว้ในกาย รอจนกว่ามันจะเลิกแข็งขืนถึงค่อยหลอมรวมมันเซียวเหยียนนั้นมองเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกพร้อมกับใบหน้าที่แดงมากๆต้องบอกว่าเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกนี้เหมือนกับเป็นคู่หูของเหยาเฉินแต่เหยาเฉินยินดีทิ้งคู่หูนั้นเพื่อให้ลูกศิษย์เขามีพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยพลังฝีมือของเจ้าตอนนี้ ต่อให้กลืนกินมันก็จะไม่มีการลุดหน้าอย่างก้าวกระโดดเช่นที่ผ่านมา ไฟวิเศษอย่างเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกนี้อยู่ระดับต่ำกว่าความต้องการของเจ้ามากเหยาเฉินยังพูดต่อด้วยว่าเอาแหละรีบประทับรอยวิญญาณเถิดเซียวเหยียนเห็นแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเรื่องราวมาถึงระดับนี้แล้วเขาเองก็ต้องรับเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเอาไว้เซียวเหยียนค่อยๆประทับตาวิญญาณนั้นลงไปในเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกหลังจากเซียวเหยียนใช้พลังจิตวิญญาณนั้นเข้าไปยังเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเองก็พยายามต่อต้านอยู่บ้างแต่หลังจากที่มันไม่มีเจ้าของสุดท้ายก็อ่อนแรงไปเซียวเหยียนก็เลยสามารถประทับรอยวิญญาณลงไปได้หลังจากเซียวเหยียนประทับรอยวิญญาณไปแล้วเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกนั้นก็กลับเข้าไปอยู่ในระหว่างคิ้วของเซียวเหยียนเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกนั้นหลังจากเข้าร่างเซียวเหยียนแล้วก็อยู่เพียงแค่บนหน้าผากนั้นจะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้คิดจะไปรวมตัวกับเพลิงบัวหฤทัยตีสหัสนี่น่าจะเป็นอาการขัดขืนอย่างหนึ่งสำหรับอาการขัดขืนแบบนี้เซียวเหยียนเองก็ไม่รีบร้อน สำหรับเรื่องนี้เขารอแค่เวลาเท่านั้นไม่ช้าก็เร็วก็ต้องสลายหายไปเองจริงด้วยแผนที่โบราณของเพลิงมารบัวพิสูจน์เจ้ารวบรวมครบแล้วหรือยังเหยาเฉินถามพอพูดถึงเรื่องนี้เซียวเหยียนกับส่ายหน้าแล้วพูดว่าตั้งแต่เจอชิ้นหนึ่งที่แดนอันธการก็ไม่เคยได้รับข่าวอีกเลย เพลิงมารบัวพิสูจน์ลี้ลับยิ่งแม้แต่ข้าก็ไม่เคยเห็นไฟวิเศษระดับนี้หากได้มาครอบครองจะเป็นประโยชน์กับเจ้ายิ่งกว่าเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกช่วงนี้ข้าจะพยายามสืบหาข่าวคราวเกี่ยวกับเจ้าสิ่งนี้เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า จริงด้วยมีคนคุ้นเคยคนหนึ่งมาหาเจ้าที่หอดาวตกเจ้าจะให้พบหรือไม่ จู่ๆเหยาเฉินก็พูดขึ้น ใครกันเซียวเหยียนถามด้วยความงง นาหลานเยียนหลานพอได้ยินชื่อนี้เซียวเหยียนถึงกับขมวดคิ้วนี่สายนาหลานเยียนหลานไม่มีธุระด่วนหรืออันตรายนางไม่มีทางมาหาเขาแน่ ยุนยุนเกิดเรื่องขึ้นงั้นหรือ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะบ๊ายบายไปแล้วเด้อ